กลับมาพบกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติอิตาลีพบกับทีมชาติเวลส์ประจำค่ำคืนนี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างทีมชาติอิตาลีนะครับฟอร์มดุสุดๆครับในตอนนี้เดินหน้าล่า3แต้มมาประดับสโมสรได้เกือบทุกเกมนะครับผลงานที่ผ่านมาแย่สุดก็แค่เสมอนะครับวันนี้บอกเลยว่าเจอทีมรองอย่างเวลส์ฉะนั้น3แต้มอยู่ไม่ไกลเลยแหละครับ ส่วนความพร้อมของทีมเยือนอย่างทีมชาติเวลส์นะครับผลงานรวมทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่วันนี้ดูจะเสียเปรียบในด้านขุมกำลังและความเก่งของตัวนักเตะนะครับเพราะทางฝ่ายเจ้าบ้านอิตาลีนั้นรวมๆแล้วดูจะมีดีกว่าครับเกมนี้ผมว่าเจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับ เกมนี้มองแล้วทีมชาติอิตาลีขยี้3แต้มครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ @88online01 นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ